สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้จะมาทำ Pick a card นะคะ กับหัวข้อของเราวันนี้ก็คือเขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะ ใครคนนั้นนะคะที่เป็นคนพิเศษของคุณนะ ก็มาดูนะคะมีให้เลือก 3 กองไพ่นะคะ 1 2 3 นะคะ เลือกกองไพ่ที่เราชอบนะคะ มีพลังงานเรียกเรามากที่สุดนะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็พร้อมคำถามนะคะก็คือ เขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะ แล้วก็ เลือกกันเลยนะจ๊ะ โอเคไปต่อเลยนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่1นะ เขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะนกขอดูก่อน โอ้ The Tower เขาหลงใหลในตัวอะไรในตัวคุณ อันนี้จะเป็นใบที่ บ่งบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแล้วกัน โอเคมาดูนะคะ เขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะ มี1ดาบนะคะ The Star 6ดาบนะคะ แล้วก็ The Chariot นะ หัวกลับนะคะ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆทีมที่1นะคะ เขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะ สิ่งที่นกเห็นจากหน้าไพ่นะคะ นกรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ ถ้าคุณมีสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งกันแล้ว เขาจะหวงแหนในตัวคุณมากๆนะคะ หลงใหลในตัวคุณมากๆ เขาถึงขั้นแบบ แตกหักเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณไปมีคนอื่นเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดนะคะ ซึ่ง ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ เพื่อนๆทีมที่1นะ ก็จะพูดแบบแนว 18 บวกนะคะ ก็คือ เขานะคะ ค่อนข้างที่จะหึงหวงคุณในเรื่องของร่างกายคุณเซ็กของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะคะ เขา ไม่ได้เลยนะคะ คนนี้นะคะ นี่ก็เป็นความหลงใหลอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขารู้สึกนะคะ คือเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงอารมณ์ร้อนนะคะ คนคนนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยนะ มาสิ่งที่เขาหลงใหลในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ แก้ไขปัญหาเก่ง แล้วก็เหมือนกับว่า ต่อให้เจอปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย คุณก็แก้ไขได้นะคะ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะคะ ให้มันผ่านพ้นไปได้ แล้วคุณก็ในความเข้มแข็งหรือสตรองของคุณเนี่ย มันก็มีความอ่อนโยนอยู่ในนั้นด้วยอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ ในความรู้สึกของเขาคือThe Star คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนเปิดเผย มีความโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ แล้วคุณก็ปรับตัวเก่งนะ คุณปรับตัวเก่ง แล้วคุณก็แบบอ่อนโยนสดใสอะไรอย่างเงี้ย ละมุนอะละมุน แล้วก็ มีความรักธรรมชาติอะไรเงี้ยคือในมุมที่คุณเข้มแข็งคุณก็เข้มแข็งอย่างเงี้ยคือคุณมีทุกอย่างอยู่ในตัวนะคะในความรู้สึกของนกเนี่ยมันก็เป็น ความที่เขาแบบ รู้สึกที่เขาหลงใหลคุณก็เกิดจากตรงนี้แหละนะแล้วคุณก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆหรือคุณเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ เดินหน้าต่อในชีวิตได้อะไรประมาณนี้แล้วก็คุณแบบเป็นคนที่แบบว่า ไม่พยายามที่จะแบบ เก่งเกินอะ คือคุณแบบว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะนะเพื่อนๆของเรานะแต่ทีเนี้ยคุณจะไม่แสดงเกินจริงนะคะแล้วก็ คุณในความเข้มแข็งนะคะหรือในความมั่นใจของคุณคุณมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนมีความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเป็นคนปรับตัวเก่งนั่นเองนะคะก็เป็นเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นเด็กนะคะ อาจจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะคะคนที่เลือกทีมที่1นะคือคุณเป็นคนที่แบบว่า มีความเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะมีวุฒิภาวะที่ดีนะคะแล้วก็ คือเป็นเด็กแต่ความคิดดูแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะเขาหลงไหลในตัวคุณแบบนี้นะคะเสน่ห์ของคุณนะ เขาหลงไหล ในความน่ารักสดใสของคุณด้วยนะคะแล้วก็ คุณเป็นคนเปิดเผยนะคะเป็นคนจริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะแล้วก็ คุณไม่ไปยึดติดกับเขามากจนเกินไปคุณไม่พยายามที่จะ ผูกมัดเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยแหละเด่นๆเลยนะคะก็เรื่องของ18บวกนะคะถ้าคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วบอกเลยนะคะเขา ค่อนข้างที่จะคลั่งคุณในเรื่องนี้เลยนะคะโอเคนะเพื่อนๆทีมที่1นะคะ นกขอไปต่อกองที่2เลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทีมที่2นะคะมาดูกันหน่อยนะ ว่าเขาหลงไหลอะไรในตัวคุณนะคะ ใครคนนั้นนะคะคนพิเศษของคุณเดี๋ยวนกขอดูใบแรกก่อนนะคะว่า อาจจะ Hermit ขึ้นมา หลงไหลอะไรในตัวคุณนกรู้สึกว่า เขาหลงไหล ในตัวคุณในทุกๆอย่างที่เป็นคุณนะ ซึ่งเขาจับตามองคุณอยู่เสมอๆการที่เขาเงียบนิ่งไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูคุณไม่หวงแหนคุณนะคะเพื่อนๆของเราเดี๋ยวขอดูนะ สี่ไม้นะคะ2เหรียญ The World Knight ถือเหรียญนะคะ8ไม้ ค่ะเขาหลงไหลในตัวคุณนะคะหลงไหลอะไรนะคะเพื่อนๆทีมที่2นกรู้สึกว่า เขา หลงไหลในความที่คุณมีความเป็นธรรมชาตินะคะ คุณดูเป็นธรรมชาติแล้วก็รักธรรมชาติเข้าไปอีกนะคะคือแบบมีความสดใสมีความที่แบบ เห็นแล้วเห็นรอยยิ้มคุณแล้วมันรู้สึกแบบ โอ้โลกนี้สดใสจังเลยคุณรู้สึกเหมือนกับว่าโลกใบนี้มันไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆเลยอะค่ะคุณแฮปปี้นะคะคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้มีความสุขอยู่กับเพื่อนๆของคุณครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะคะที่เขาหลงใหลแล้วก็คุณเป็นคนที่ อาจจะรักครอบครัวนะคะมีความมั่นคงนะคะมีความมั่นคงไม่ใช่เป็นคนกลับกรอกหรือว่าพูด ไปเรื่อยอ่ะพูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็พูดนี่มาอีกทีพูดอีกแบบหนึ่งละอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะแล้วก็ คุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ห่วงสวยจนเกินไปเอาจริงๆนะคือแบบอย่างเช่นคุณไปเที่ยวใช่ไหมคุณไปเที่ยวเนี่ย คุณดูตามสถานที่เลยค่ะที่คุณไปนะคะถ้าคุณไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยคุณก็อีกแนวนึงคือคุณก็แบบ ไปแบบแนวลุยๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไปงานเลี้ยงนะคะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ตามนั้นเลยคือคุณเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะนะคะรู้ว่าสถานที่ไหนเป็นยังไงแล้วคุณก็จะไม่ได้ห่วงสวยขนาดนั้นคือเขาชอบอ่ะเขาชอบที่คุณแบบ มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ได้แบบต้องมารักสวยรักงามหรือห่วงสวยอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะดูดีนะเขาค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆอยากจะ เอาความรักมาให้นะคะคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะดูดีนะคะ สมวัยนะ เป็นคนที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆหมายถึงว่า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะไปข้างหน้าอยู่เสมอๆคือพัฒนาตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็ที่เด่นๆเลยนะคะที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะเสน่ห์ของคุณก็คือ อาจจะเป็น คุณเนี่ยมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแล้วก็ อาจจะมีใครนะคะชอบมองคุณเข้ามาหยอดคุณหรืออะไรคุณเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ของคุณอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็แบบ คอยจับตามองอยู่นะไม่ใช่ว่าเขาไม่ห่วงนะเขาห่วงคุณนะคะแต่มันก็เป็นเสน่ห์ของคุณเขารู้สึกว่าคุณนี่แบบ เนาะเสน่ห์แบบ ดีจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใครก็ให้ความสนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็มองมันว่ามันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งแบบพอดีพอดีพองามนะคะไม่ใช่แบบมากจนเกินไปแบบไปมีอะไรกับใครอย่างงี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะคือพูดถึงนะคะเขามองคุณประมาณนั้นนะคะเขาก็หลงใหลในตัวคุณด้วยนะคะว่า คุณมี รูปร่างที่ดีนะคะหรือว่าเป็นรูปร่างที่เขาชอบและพอใจไม่ว่าคุณจะเป็น คนหุ่นแบบไหนรูปร่างแบบไหนก็คือเขาหลงใหลในตัวคุณนะคะณตรงนี้จริงๆนะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะนกก็ขอไปต่อทีมที่3เลยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่3นะคะมาดูกันนะคะว่าเขาหลงใหลอะไรในตัวคุณนะคะขอดูไพ่ใบนี้ก่อนเลยนะคะKnight of Cups โอเคนกรู้สึกว่า เขาหลงไหลอะไรในตัวคุณเขาอาจจะหลงไหลใน ความที่ ความ บ้างานของคุณก็ได้นะคะคุณชอบทำอะไรคุณก็จริงจังไปหมดนะคะเดี๋ยวขอดูใบอื่นๆก่อนนะคะ8ดาบนะคะ2ถ้วย เด็กถือ ถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยนะ4เหรียญนะคะก็จะมีไพ่หัวกลับอยู่นะ โอเคก็คือ สำหรับเพื่อนๆนะคะทีมที่3นะนกรู้สึกว่า คุณอาจจะดูจริงจังนะคะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของที่แบบ ถ้าเป็นเรื่องงานคุณค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะในเรื่องของการงานแต่ ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะ ไม่ได้จริงจังหรือว่ายังไม่อยากจะ จริงจังในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะซึ่งเขารู้สึกว่า เสน่ห์ของคุณคือเข้าถึงยาก นะเข้าถึงยากเขาเดาใจคุณไม่ถูกว่า คุณชอบเขาไหมรู้สึกยังไงกับเขาคุณเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดีนะคะ ซึ่งเขาเดาใจคุณไม่ถูกนะคะว่า คุณชอบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะนกรู้สึกว่าการที่คุณเป็นคนที่แบบไม่ได้แสดงออกมาหรือว่า เก็บความรู้สึกเก่งหรือว่า ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดที่คุณมีนะคะ เป็นเสน่ห์ของคุณนะคะเป็นสิ่งที่เขาหลงไหลนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้บอกอะไรทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณเอง หรือว่าคุณจะไม่ได้พูดอะไรทั้งหมดที่คุณอยากจะพูดนะคะ คุณเป็นคนที่ ชั่งใจแล้วก็คิดก่อนที่จะพูดนะคะ คุณเป็นคนแบบนี้นะ ซึ่งเขาก็หลงใหลในตัวคุณ มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็ คือเขาหลงใหลในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยแหละในณปัจจุบันเนี่ย คือเขาเดาทางคุณไม่ถูกเลย เขาไม่รู้เลยว่าคุณน่ะ ชอบเขามากแค่ไหน รักเขาไหม เขาใช่สำหรับคุณไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ นกรู้สึกว่าเหมือนเขาคลั่งเลยนะคะ แบบ นกรู้สึกว่า เขาทำงานไม่รู้เรื่องเลยอะ คนคนนี้นะ นะ แบบ คิดอะไรไม่ออก คิดงานไม่ออก ทำให้เขาหงุดหงิดเลย ด้วยความที่เขาก็แบบว่า เหมือนเขาตกหลุมรักคุณนะคะ หรือว่าตกหลุมพรางคุณไปแล้วนะคะ เพื่อนๆทีมที่3นะ ซึ่ง ณตอนนี้เขาสับสนไปหมดแล้วนะคะ ว่าคุณรักเขาไหม รู้สึกยังไงกับเขานะคะ คือเนี่ยแหละเป็นเสน่ห์ของคุณนะ นก ก็ยังงงๆกับหน้าไพ่นะว่า เออเนาะ แบบนี้ทำให้เขา เป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะ แบบทำงานไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะเนี่ย แทบจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เพื่อนๆทีมที่3นะ คือแบบ คุณทำให้เขารู้สึกแบบสับสนได้เลยนะคะ เขาเดาทางคุณไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็ คุณค่อนข้างที่จะเก็บซ่อนอารมณ์นะคะ ความรู้สึกคุณ เขาเดาทางคุณไม่ถูกนะคะ เป็นสี่เหรียญเนี่ย นะ แล้วก็เนี่ยแหละ เขาหลงไหลในสิ่งนี้แหละค่ะ ที่ ในตัวคุณนะคะ ซึ่ง มันทำให้เขาเป็นหนักขนาดนี้เลยนะคะ ซึ่งนกรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเหมือนคุณไม่สนใจเขาไม่รู้สึกอะไรกับเขาเหรออะไรอย่างเงี้ย การที่เขาเดาทางไม่ถูกนี่แหละ นะคะ มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะคะ คุณดูลึกลับเข้าถึงยากอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันตลอดไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีนะคะ